你好大家好สวัสดีค่ะ มาพบกับเหล่าชื่อบิวกับวิชาภาษาจีนนะคะ เรายังอยู่ในบทที่เท่าไหร่คะ บท现在几点了ก็คือตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ วันนี้เราจะจบบทสนทนาบทที่ 3 นะคะ ก่อนอื่นเราไปฟู่สีเซิ่งสือกันก่อนนะคะ คำศัพท์คำแรกก็คืออะไรคะในหนังสือบทนี้ก็คือเตียนใช่ไหมเตียนโมง เฟินนาที ฉีฉวง ตื่นนอน 睡觉นอนหลับ 上课เข้าเรียน 上午เวลาตอนเช้า 8 โมงถึง 11 โมง 上午เสี่ยอู่บ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นนะคะเสี่ยอู่现在几点了ตอนนี้กี่โมงแล้ว现在11点了ตอนนี้ 11 โมงแล้ว เรามาทบทวนบทสนทนาบทแรกกันก่อนนะคะ你早上几点起床ก็คืออะไรคะ ตอนเช้าเธอตื่นนอนกี่โมง早上เป็นการบอกเวลานะคะว่า คุณตื่นนอนกี่โมง早上ก็คือตอนเช้าจำให้ดีนะ早上ตอนเช้าเดี๋ยวท้ายคาบนะคะ เดี๋ยวเราซื้อก็จะมีแบบฝึกหัดให้หนูทำนะ แล้วก็จะมีคำว่า早上อยู่ด้วยนะคะ แปลว่าตอนเช้า你早上几点起床ตอนเช้าเธอตื่นนอนกี่โมง เขาบอกว่า我早上6点10分起床我早上6点10分起床ตอนเช้าฉันตื่นนอน ตอนไหนคะ6 โมง 10 นาที ถามต่ออีกว่า你晚上几点睡觉你晚上几点睡觉ตอนเย็นเธอนอนกี่โมงนะคะ ตอนเย็นเธอนอนกี่โมง晚上ก็คือตอนเย็น睡觉นอนนะคะ นอนกี่โมง เขาบอกว่า我晚上9点睡觉我晚上9点睡觉ก็คือตอนเย็นเนี่ยฉันนอนตอน3 ทุ่มนะคะ九点ก็คือ3 ทุ่ม晚上เป็นการบอกช่วงของเวลากลางคืนใช่ไหมคะ ก็คือ九点ก็คือ3 ทุ่มนั่นเอง ต่อไปตอนที่2ของเรานะคะ ตอนที่2ของเราเขาถามว่า今天你几点到学校今天你几点到学校今天วันนี้你几点到学校到ก็คือถึง学校เป็นโรงเรียน วันนี้คุณถึงโรงเรียนกี่โมง今天你几点到学校ถึงโรงเรียนกี่โมงคะ我七点40到学校我七点40到学校ก็คืออะไรคะ ฉันถึงโรงเรียน 7:40 นั่นเองนะคะ七点四十40到ถึง学校โรงเรียนนะคะ ถึงโรงเรียนตอน 7:40 นั่นเอง ต่อไปถามต่ออีกว่า你们几点上课你们几点上课แล้วพวกคุณเข้าเรียนกี่โมง我们上午8点上课我们上午8点上课พวกเราเข้าเรียนตอน 8 โมงเช้านะคะ ก็คือ我们上午8点上课นะคะ 8 โมงเช้านั่นเองเข้าเรียน ทีนี้เราซื้อถามว่า你几点回家你几点回家回家กลับบ้าน กลับบ้านกี่โมง พวกคุณกลับบ้านกี่โมงคะ下午4:30下午4:30กลับบ้านกี่โมงคะ ตอนเย็นแล้วใช่ไหมคะ ก็คือ 16:30 นก็คือ 4 โมง เท่าไหร่คะ 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งนั่นเองนะคะ และเราซื้อก็มีวิดีโอให้หนูฟังว่าเขาฉี่ช่วงกี่โมงฉี่เหลียนกี่โมงชื่อเจ้าฟ้านกี่โมง แล้วก็ช่างเฉก็คือไปเรียนกี่โมง หวานเล่นกี่โมงช่วยเจี้ยวกี่โมง หนูฟังทันไหมคะ ว่า我起床我6点起床我洗脸เท่าไหร่ล้างหน้ากี่โมงนะคะ ต่อไปตอนที่3ของเรา ตอนที่3ของเรานะคะ จะจบแล้วเขาบอกว่า妈妈爸爸几点去工作爸爸妈妈几点去工作ป้ากับม้าก็คือใครคะป้าป่าม้าหมาพ่อกับแม่นั่นเองนะคะ几点ถามเกี่ยวกับเวลา去ก็คือไปนั่นเองนะคะ ไปไหนกงจั่วกงจั่วก็คือการทำงานนะคะ ไปทำงานป้าป่ามาหมา几点去工作ก็คือพ่อกับแม่ไปทำงานกี่โมงนั่นเองนะคะป้าป่ามาหมา几点去工作บอกว่า早上7点พ่อกับแม่ไปทำงานกี่โมงคะ早上7点ก็คือตอนเช้า ก็คือ 7 โมงเช้านั่นเองนะคะ ถามต่ออีกว่า今天爸爸几点回来今天爸爸几点回来今天วันนี้ป้าป่า几点回来回来ก็คือกลับมานะคะ กลับมา วันนี้คุณพ่อกลับมากี่โมง今天爸爸几点回来วันนี้คุณพ่อกลับมากี่โมง คุณพ่อกลับมากี่โมงคะ 爸爸下午6点回来爸爸下午6点回来คุณพ่อกลับมาตอนกี่โมงคะ เท่าไหร่คะ18นาฬิกา18นาฬิกานั่นเองนะคะ ก็คือ6โมงเย็นแล้วนะคะ คุณพ่อกลับมาตอน6โมงเย็นนั่นเองนะคะ爸爸下午6点回来ก็คือกลับมา六点เลข6นะคะ下午ก็คือตอนเย็นแล้วนะคะ ทีนี้ถามต่ออีกว่า我们今天晚上几点吃饭？我们今天上午几点吃饭？วันนี้พวกเรากินข้าวเย็นกี่โมง我们พวกเรา今天วันนี้晚上ตอนเย็น几点ก็คือกี่โมง吃饭กินข้าวก็คือกินข้าวเย็นนั่นเอง我们今天晚上几点吃饭วันนี้พวกเรากินข้าวเย็นกี่โมงคะ กี่โมงคะ晚上七点晚上七点ก็คือกี่ทุ่มคะ1ทุ่มนั่นเองนะคะชีก็คือเลข7ใช่ไหมคะ晚上七点เท่ากับ1ทุ่มนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็ได้จบบทที่3ของเราเกี่ยวกับเซี่ยนจ้ายจีเตียนนะคะ เหล่าซือก็มีใบงานให้หนูทำนะคะ โดยการตอบคำถามที่เหล่าซือให้นะคะ ก็คือให้นักเรียนตอบคำถามกิจวัตรประจำวันโดยการใช้เวลา อย่างเช่น ข้อ1เหล่าซือทำตัวอย่างให้ดูว่า你几点起床คำศัพท์พวกนี้เหล่าซือสอนมาแล้วนะคะว่า你几点起床起床แปลว่าตื่นนอนถามเกี่ยวกับเวลา几点คุณตื่นนอนกี่โมง ถ้าหนูตื่นนอน กี่โมงคะ7โมงก็บอกว่า我七点起床บางคนอาจจะใส่คำว่า早上ไปด้วยก็ได้นะคะ ที่บอกว่าตอนเช้า我七点起床我早上七点起床ก็ได้นะคะ ข้อ1ถามว่าตื่นนอนกี่โมง ข้อ2ถามว่า你几点起脸你几点起脸ก็คือ พวกคุณหรือพวกเธอเนี่ยล้างหน้ากี่โมงคะล้างหน้ากี่โมง ข้อ3เขาถามว่า你几点吃早饭吃早饭เป็นการกินอาหารเช้า พวกเธอกินอาหารเช้าตอนกี่โมง你几点吃早饭พวกเธอกินอาหารเช้าตอนกี่โมง ข้อ4เขาถามว่า你几点上课你几点上课พวกเธอเข้าเรียนกี่โมงเรียนคาบแรกกี่โมงคะ ข้อ 5 เขาถามว่า你几点睡觉แล้วคุณล่ะเข้านอนกี่โมงนะคะ เข้านอนกี่โมง ถาม你ตอบ我นะคะ ตามด้วยเวลาแล้วบอกสิ่งที่เรากระทำว่า ทำตอนไหนเวลาไหนนะคะ อย่างเช่นข้อ1เราซื้อยกตัวอย่างให้แล้วนะคะ เหลือ 4 ข้อ เราซื้อเชื่อว่ามีเราตื่นไม่พร้อมเพื่อนแน่นอน บางคนอาจจะตื่นตอน 7:30 ก็มี 7:40 นะคะ บางคนอาจจะกินข้าวเช้าตอน 8:30 หรือบางคนอาจจะกินข้าวเช้าตอน 9 โมงเช้าก็ได้นะคะ ทีนี้บางคนอาจจะเข้าเรียนคาบแรกตื่นไม่ทัน เรียนคาบ2ก็ได้นะคะช่างเคอจีเตียน นอนกี่โมงบางคนนอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็ว่าไปนะคะ เดี๋ยวเราซื้อจะส่งลิงก์ใบงานไปให้นะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ใจเจียนค่ะ